หนึ่งสองสาม
หมอพิมพ์
มาทุกมาทุกชาติ
นี่มา
มาทุกชาติ
ได้ฟิวไอใช่ไหมคะ
อะได้
ตัดเอาพี่นุ้ยเอาตัดเมื่อกี้นะ
ได้แล้ว เออขึ้นก่อน
ตัดอันนี้เดินเดินเดินมานะ
เออเออ
นุ้ยส่งไปให้เนสตัดเนสตัดได้
เออ Premiere Pro ไม่ใช่เหรอ
เนทอะเพิ่งลงโปรแกรม
นี่
แต่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แบบมือโปรละ
พูดสิเทอมหน้าเนทจะลงหกตัว
โอ้ย
ตัวก็จะตาย
เยอะเดี๋ยวงานเยอะ
เนทไม่ต้องทำงานแล้วหกตัว
รีบไปไหนแล้ว
ไม่มันจะรีบจบแล้ว
เพราะว่าเพื่อนจะฝึกงานกันแล้ว
เล็กเราไม่ต้องฝึกนี่
ไม่ได้
หกตัวแล้วเรียนไหวเหรอ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
นี่
ไม่ต้อง
ไม่สนแล้ว
หน้า
ดีแล้วดีแล้วปีนี้ไปรีบไปตัดสิ้นไหม
ไม่ใช่ไม่สนแล้วเพราะว่า
ยาวไปเลยต่อไป
อยู่เนี้ยได้ลงแค่สามเนี่ยได้จบตอนไหนอ่ะอ๋อ
ดีแล้วดีแล้ว
ค่ะค่ะ
ลงเยอะ
เอาเลยค่ะ
ก็ลงให้พวกนี้ช่วยกันเรียน
ส่งตัวแทนอย่างนี้เหรอคะ
ไม่จริงช่วยกันเรียนมีงานให้มันทำ
เฮ้ยมันเรียนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้าปีอะ
มัน drop ไปเปล่า มัน drop ไปไง
ก็หกตัวก็ปกตินะ
ปกติเทอมละหก
ใช่นั่นปกติเนทอะผิดปกติ
ปกติเราเรียนแปด
ไม่ใช่ทุกที่ปีหลังๆมันจะเรียนน้อยแล้วไง แต่นี่มันไป drop ไป
สุดท้ายเขาเรียนสามตัว
หลังๆก็เรียนน้อยแต่หน่วยกิต
ก็น้องเรียนน้อยตั้งแต่เทอมแรก
เนี่ยต้องไปเรียน ซี เอส ซี ร้อยที่โดน drop
นั่นแหละ
เจ็บใจ
ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ค่ะ คอมอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่อยากเลยอ่ะ
ถามเลยเท่าไหร่ผ่าน
ถ้าไม่ลงอันนี้ก็ลงอีกอันหนึ่งไม่ได้อะไร
เนทถามมาเท่าไหร่ผ่านเดี๋ยวพี่บอลไปจ่าย
นี่
เนสต้องการเรียนด้วยตัวเอง
เฮ้ยโอ้ดรอาทิตย์รู้จักนะ
เจอกันวันอื่นๆนะคะพี่ทราย
นี่พี่เขามาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
บอกพี่ชายวันวันที่สิบห้า
อู้
มันเกิดมันเกิด
ใช่ค่ะวันเกิดถ้าว่าง
เอ้ย
ไม่พูดอย่างนี้นะเมื่อกี้คิดก่อนคิดก่อน
อันนี้น้องบอกว่าถ้าว่างถ้าเราไม่ว่างก็คือไม่ว่าง
นึกว่า
อุ้ย
มีทำบุญเช้ากับตอนเย็นก็มีนะ
ถ้าเช้าไม่ต้องทำบุญก็ได้ค่ะ มาเย็นเลยก็ได้นะคะ
ได้ค่ะตอนเย็น
อย่างนี้พี่สายสะดวกช่วงเวลาไหนมาได้เลย
มีทั้งวันเจอนี้
ขอบคุณค่ะกระโดดกันเที่ยงคืน
ร้องอะไรฮาร์ดด้วยนะ
เออไลออนฮาร์ดร้องให้เขาเลย
ฮาร์ดด้วยนะ
เฮ้ยไม่ไม่ต้องร้องเพลงเนี่ยแทยอนเลย
เออสองเพลงเนี้ยเอาเท่าไหร่
โอ้เอาเอาเงินฟาดตลอดเลย
โอ้เดี๋ยวฝึกก่อน
เร็ว
รอบหน้ารอบหน้าไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ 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 กลับบ้านดีนะคะ
ค่ะ
เจอกัน โอ๊ย
อะไรคะ
ลืมวันเสาร์
ทำไม
งานแทรกไปถ่าย ไปถ่ายเอ็มวีปั่นเพื่อพ่อปั่นจักรยานตั้งแต่
ที่ไหนคะ
ปั่นจักรยานตั้งแต่ที่แป๊บนึงนะ
ราชภัฏ
ไปปั่นไป
หัวหิน
ไปถ่าย
อ๋อเหมือนเราไหนบอกไปถ่ายละครไง
อาทิตย์อาทิตย์
หัวหิน
ไม่ใช่หัวหิน
โอ้ย
ที่นี่แหละกรุงเทพ
ปั่นตั้งแต่สตาร์ทที่หอประชุมจุฬาไปถึงเทคนิคกรุงเทพตรงสาทร
โอ้ ปั่นไกลมาก
ไปที่จุฬาแล้วก็ไปรอที่เทคนิค
ไม่ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ไม่ไกลมากเท่าไหร่
ไปรอเทคนิคกรุงเทพ
ใช่
เดียว
ฮะ
ก็ไปที่จุฬา
ไม่เนต้องเอาจักรยาน
ก็ไปดัก
เนสปั่นกับใคร
เนไม่ปั่นหรือไปถ่าย
หลายคน
เยอะดีทั้งนั้นน่ะ
ถ่าย เอ็ม วี ค่ะร่วมร่วมปั่นถ่ายร่วมปั่นถ่าย
เอาเหมือนปั่นหลายๆคนแล้วก็ถ่ายแบบโดนถ่าย
ดีใจอะ Bike for Dad อะ
กี่โมงอะเนทกี่โมง
ค่อยบอก
รู้ปะ
ปั่น
เดี๋ยวนี้ค่อยบอกแล้วกันค่ะ
โอเค
ถ้าใครสะดวกไปนะคะ
ถ่าย เอ็ม วี นี่น่ากลัวแบบถ่ายแล้วปั่นแล้วปั่นแล้วไม่ไม่ดีเอาใหม่
เอออย่างนั้นแหละ
ไม่ไม่
ไม่ไม่เขาปั่นยาว
ไม่ดีนี่เขาปั่นยาว
โอ้ย
ก็เอาจำนวน
เขาคงเก็บโดรนเอามั่งแบบ
เขาปั่นยาวจะไม่เห็นเนส
ปั่นหลายคนไงไม่ไปชัวร์
เนสปลอมเนสปลอมล้มเลยเด่น